สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับกลับสู่บทเรียนที่ 10 เรายังอยู่ในหัวข้อการเรียนรู้ framework ที่สำคัญ รวมถึงการใช้งาน framework เพื่อพัฒนาแอปพลิเคชัน ใน session นี้เราจะทำความรู้จักและเรียนรู้ framework ที่ชื่อว่า CoreML ซึ่งเราจะได้รู้จักกับโมเดลการเรียนรู้ของเครื่อง หรือ Machine Learning Model ที่ชุมชนวิจัยพัฒนาเนี่ยสร้างขึ้นมาว่ามีรูปแบบไหนบ้างนะครับ รวมถึงการทดลอง preview ผลลัพธ์ง่ายๆผ่าน Xcode กันนะครับ ผมได้มีอธิบายเบื้องต้นเกี่ยวกับ CoreML ไปแล้ว เรามาทบทวนอีกรอบกันนะครับว่า CoreML คืออะไร CoreML คือ framework สำหรับการทำงานกับโมเดลการเรียนรู้ของเครื่อง หรือว่า Machine Learning นะครับ ที่ Apple เนี่ยได้พัฒนาขึ้น ซึ่งเราสามารถนำเอาโมเดล Machine Learning ต่างๆเนี่ยที่มีการพัฒนาจากทั่วโลกเนี่ยเข้ามาใช้งานในแอปพลิเคชันของเราได้อย่างง่ายมากๆเลยครับ ซึ่งประเภทของโมเดลก็มีหลากหลายนะครับ หลักๆแล้วเนี่ยจะมีด้วยกันอยู่ประมาณ 3 ประเภท ประเภทแรกเนี่ยคือการประมวลผลภาพนะครับ หรือว่าการทำพวกแบบการรู้จำภาพ image recognition นะครับ อย่างที่ 2 ก็คือจะเป็นการประมวลผลข้อความ หรือว่าการทำพวกnatural language processing นะครับ อย่างที่ 3 เนี่ยก็คือจะเป็นการประมวลผลเสียงนะครับ หรือว่าทำaudio processing คราวนี้เรามาลองดูตัวอย่างประมาณ 7 ตัวอย่างนะครับที่ Apple เนี่ยมีการเอาขึ้นมา listed บนหน้าของ Apple Developer เลยนะครับ เพื่อที่จะให้นักพัฒนาทั่วโลกเนี่ยได้เข้าถึงโมเดลต่างๆ ตัวแรกเนี่ยชื่อสั้นๆก็คือ MNIST นะครับ ก็คือจริงๆเขาย่อมาจากMNIST นะครับ ก็คือ Modified National Institute of Standard and Technology นะครับ ก็ชื่อก็ยาวเลย ตัวเนี้ยมันเป็นฐานข้อมูลของรูปภาพตัวเลขนะครับ เขียนมือขนาดประมาณ 28คูณ28 พิกเซลนะครับ รวมภาพทั้งหมดเนี่ยประมาณ 70,000 กว่ารูปนะครับ เป็นรูปภาพของตัวเลขเลย ซึ่งเอาไว้ทำอะไร ก็คือเอาไว้ใช้สำหรับฝึกนะครับ training ทำทดสอบโมเดลการจดจำรูปภาพตัวเลขนะครับ ซึ่งเป็นหนึ่งในปัญหาพื้นฐานในงานวิจัยด้านการรู้จำรูปภาพเลย ยกตัวอย่างเช่น สมมุติถ้าเกิดเราอยากจะทำแอปลักษณะที่แยกแยะตัวเลขการเขียนด้วยมือนะครับ เช่น แอปคัดลอกตัวเลขจากกระดาษนะครับ แอปการศึกษาที่ช่วยฝึกฝนการเขียนตัวเลข หรือเป็นแอปที่เปลี่ยนแปลงข้อความจากตัวเลขจากภาพนะครับที่เป็นข้อมูลดิจิทัล เราก็สามารถที่จะเอาไอ้ตัวโมเดลเนี้ยเข้าไปวิเคราะห์ภาพนะครับ หรือว่าวิเคราะห์ตอนที่ user เนี่ยเขียนตัวเลขนะครับบน iPad หรือ iPhone ของเราเนี่ย แล้วให้โปรแกรมเนี้ยหรือให้โมเดลเนี้ยมันวิเคราะห์ว่าสิ่งที่ user เขาเขียนเนี่ยคือตัวเลขอะไร โมเดลที่ 2 ชื่อว่า MobileNet V2 นะครับ ซึ่งเป็นโมเดลการรู้จำรูปภาพเหมือนกันนะครับ แต่ว่าอันนี้จะเป็นการรู้จำรูปภาพแบบที่ไม่ใช่ตัวเลขแล้ว จะเป็นรู้จำรูปภาพในลักษณะที่เป็นobject ที่มีอยู่ในรูปภาพ ยกตัวอย่างอันนี้ก็จะเป็นเห็นเป็นภาพช้างนะครับ ถ้าเกิดทุกคนลองดูมันจะมีเปอร์เซ็นต์ที่บอกว่าโอเค อันนี้เป็น Africa Elephant นะครับ ประมาณ 78.5% นะครับ ซึ่งอันเนี้ยมันก็จะจำแนกรูปภาพนะครับว่าเฮ้ยในภาพของเราเนี่ยมันมีรูปอะไรอยู่ มันมีสิ่งของประเภทไหนอยู่บนรูปบ้างนะครับ ตัวที่ 3 นะครับก็ชื่อว่า ResNet 50 เนาะตัวนี้เป็นโมเดลลักษณะเหมือนกับ MobileNet V2 เลย แต่ว่าเขาใช้เทคนิคในการสร้างโครงสร้างลึกมากกว่า MobileNet V2 นะครับ ซึ่งพอมันลึกมากๆแล้วเนี่ยมันก็ให้ความละเอียดหรือว่าความแม่นยำในการประมวลผลเนี่ยสูงกว่าแน่นอนละครับ ก็อาจจะไม่ได้เหมาะกับเอาไปใช้ในอุปกรณ์อย่างเช่น mobile ที่ต้องใช้ทรัพยากรจำกัดนะครับ ซึ่งอันนี้ก็อาจจะใช้อยู่บนเครื่องคอมพิวเตอร์ที่มี RAM เยอะๆนะครับ หรือว่าใช้ processing time ได้เยอะๆนะครับ แอปที่เอาไป apply เนี่ยก็ลักษณะเหมือนกันครับกับไอ้ MobileNet V2 เลย ก็สามารถจำแนกรูปภาพได้ แต่ว่ามีความแม่นยำที่สูงกว่านะครับ ตัวที่ 4 ของเราชื่อว่า DeepLab V3 เนาะ DeepLab V3 เนี่ยเป็นการแบ่งส่วนของรูปภาพนะครับ หรือว่าเป็นการทำตัวimage segmentation นะครับ โดยการสร้างโครงสร้างแบบ Deep Convolutional Neural Network นะครับ หรือที่เราเรียกว่าเป็นการแยกแยะพื้นที่ต่างๆ foreground background นะครับ เพื่อที่จะแยกวัตถุเนี่ยออกจากพื้นหลังนะครับ เป็นการแบ่งแยกวัตถุต่างๆ ในภาพเดียวกันให้เราเห็นว่าโอเคมันมีมิตินะครับ เราสามารถที่จะแยกตัว item เนี่ย อันไหนเป็นมิติที่อยู่ด้านชั้นนอกสุด ชั้นในสุด และก็ชั้นลึกที่สุดอะไรเงี้ยนะครับ แอปเนี่ยเราก็สามารถเอาไป apply ลักษณะที่เป็นการแบ่งส่วนของรูปภาพได้ เช่น แอปแต่งรูปที่ต้องการลบพื้นหลังนะครับ หรือว่าแอปที่เกี่ยวกับการจำแนกวัตถุชนิดที่อยู่ในหลาย ๆ ชนิดนะครับที่อยู่ในภาพเดียวกันนะครับ ก็สามารถที่จะเอาไปจำแนกเป็น segment ภาพก่อน แล้วก็เอา item หรือวัตถุนั้น ๆ ที่มันถูกแยกออกมาแล้วเนี่ย เอาไป analyze ต่อนะครับ ตัวที่ 5 นะครับก็คือชื่อว่า YOLO V3 นะครับไอ้ตัว YOLO V3 เนี่ยจริงๆมันย่อมาจาก You Only Look Once นะครับ เป็นโมเดลการรู้จำวัตถุที่สามารถตรวจจับและระบุวัตถุหลาย ๆ ชนิดในภาพเดียวกันได้อย่างรวดเร็วนะครับ ตัวที่ 6 นะครับก็คือตัว PoseNet ตัว PoseNet เนี่ยเป็นโมเดลใช้ในการตรวจจับระบุการเคลื่อนไหวของมนุษย์นะครับ ซึ่งมันสามารถระบุตำแหน่งของโครงสร้างหรือว่าส่วนต่างๆ ของร่างกายได้อย่างเป็นรูปเป็นร่างเลยนะครับ เอาไว้ทำอะไรก็เอาไว้ตรวจจับและระบุตำแหน่งของส่วนต่างๆของร่างกายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นศีรษะ ไหล่ ข้อศอก ข้อมือ สะโพก เข่า หรือว่าข้อเท้านะครับ ก็มันสามารถที่จะระบุออกมาเป็นแกน ออกมาเป็นจุดตามโครงสร้างของร่างกายคนที่อยู่ในภาพได้เลยนะครับ ตัวสุดท้ายนะครับชื่อว่า BERT Squad นะครับ BERT เนี่ยย่อมาจากBidirectional Encoder Representation from Transformer ก็ค่อนข้างชื่อยาวเลยนะครับ แล้วก็ตัว Squad เองเนี่ยมันย่อมาจาก Stanford Question Answering Dataset นะครับ ก็เป็นโมเดลที่ใช้ในงานเกี่ยวกับการประมวลผลภาษานะครับทำพวก Natural Language Processing นะครับ เป็นฐานข้อมูลที่ใช้ในการฝึกโมเดลถามตอบนะครับ เอาไว้ทำอะไร เอาไว้ใช้ในการตอบคำถามจากข้อความหรือเอกสารที่มีการป้อนเข้าไปนะครับ เราอาจจะป้อนหนังสือทั้งเล่มเข้าไปเป็นไฟล์หนังสือนะครับ หรือว่าป้อนสไลด์เข้าไป โดยมันจะวิเคราะห์ความหมายของคำถามและข้อความที่เกี่ยวข้องนะครับ แอปที่เอาไป apply เนี่ยเอาไปทำได้หลากหลายเลยนะครับ ได้หลายเรื่องเลยนะครับ ก็สามารถที่จะทำเป็นแอปพลิเคชันที่ต้องการการตอบคำถามจากข้อความนะครับ เช่นแอปผู้ช่วยส่วนตัวที่สามารถตอบคำถามจากข้อมูลที่ผู้ใช้ป้อนนะครับ แอปเกี่ยวกับการศึกษาที่ช่วยตอบคำถามจากหนังสือเรียนนะครับ หรือว่าแอปที่เกี่ยวกับการบริการลูกค้าที่ต้องการตอบคำถามจากฐานข้อมูลบริษัท หรือว่าข้อมูลของผลิตภัณฑ์นะครับ จริงๆ แล้วมันมีโมเดลที่มากมายมากกว่านี้นะครับ ซึ่งทุกคนเนี่ยสามารถเข้าไปดูข้อมูลเกี่ยวกับการทำความเข้าใจเกี่ยวกับโมเดลเหล่านี้ได้นะครับ หรือว่าไปดาวน์โหลดพวกโมเดลต่างๆ เหล่านี้ได้ฟรีเลยนะครับ จากเว็บไซต์ CoreML Model ของ Apple เลยนะครับ URL ก็คือ developer.apple.com นะครับ slash ด้วย machine learning slash ด้วย model เติม s นะครับ ซึ่งใน session นี้เนี่ยเราก็จะลองเอาตัวโมเดล CoreML เนี่ยมา preview บน Xcode เพื่อที่จะศึกษาการทำงานของโมเดลตัวอย่างกันนะครับ ก่อนที่เราจะนำโมเดล CoreML ไป preview บน Xcode นะครับ เราก็จะต้องทำการดาวน์โหลดโมเดลมาก่อนนะครับ ซึ่งผมก็มีเลือกโมเดลตัวอย่างเอาไว้ประมาณ 3 ตัวอย่างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันเนาะว่าถ้าเกิดเราไปดาวน์โหลดจากโมเดลใน Apple เว็บไซต์แล้วเนี่ย เราจะเอามาใช้งานยังไงนะครับ ตัวแรกที่ผมจะเอามาลองทำให้ดูเนี่ยก็คือตัว MobileNet V2 นะครับ ตอนที่เราจะดาวน์โหลดเนี่ย เราจะสังเกตเห็นว่ามันจะมีโมเดลหลายตัวมากเลยนะครับ ซึ่ง even ในตัว MobileNet V2 ก็ตาม สมมุติเรากดเข้ามาเนาะ มันก็จะเจอโมเดลหลายไฟล์เนาะ มันจะมีชื่อที่เป็นโมเดล Net V2 โมเดล Net V2 FP16 โมเดล Net V2 int 8 LUT นะครับ ซึ่งแต่ละตัวเนี่ยมันก็ถูกออกแบบมาให้ตอบโจทย์การใช้งานที่ต่างกันนะครับเรามาดูกันนะครับว่าแต่ละตัวเนี่ยเหมาะกับอะไร อย่างตัวแรกนะครับก็เขามีการเก็บข้อมูลประมวลผลนะครับสูงประมาณ 32 บิตเขาก็จะเขียนว่า full precision นะครับ ซึ่งอันเนี้ยจะมีความแม่นยำที่ดีที่สุดนะครับ แล้วก็ใช้ทรัพยากรมากที่สุดด้วยนะครับ ตัวที่2เนี่ยก็พยายามที่จะสมดุลตัวความแม่นยำนะครับกับตัวประสิทธิภาพ ซึ่งก็จะทำให้ใช้ทรัพยากรเนี่ยน้อยกว่าตัวแรกนะครับ ตัวสุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นตัวที่ใช้ทรัพยากรน้อยที่สุดนะครับ แล้วก็เหมาะกับสภาพแวดล้อมที่มีข้อจำกัด แล้วก็แน่นอนครับว่าความแม่นยำเนี่ยก็จะลดลงนะครับ ซึ่งในตัวอย่างที่เราจะไป preview บน Xcode กันเนี่ย เนื่องจากเราทำบนคอมพิวเตอร์เนาะ เราก็จะไป preview ด้วยตัวแรกกันนะครับ แต่ถ้าเกิดเราได้ลองเอาไปใช้บนมือถือของเรานะครับ หรือว่าอุปกรณ์ที่มีทรัพยากรอย่างจำกัด เราก็อาจจะต้องเลือกตัวที่ 2 หรือตัวที่ 3 นะครับ ตัวถัดมานะครับก็คือตัว YOLO V3 นะครับ ตัว YOLO V3 เนี้ยจริงๆ ลักษณะคล้ายกันกับตัว MobileNet V2 เลยนะครับ ก็คือมีประมาณ 3 ตัวให้เลือกนะครับ แต่ละตัวก็มีความเหมาะสมความ ประสิทธิภาพที่ต่างกัน มีจุดประสงค์ในการออกแบบต่างกันนะครับ จะเห็นว่ามันมี full precision ลักษณะคล้ายกับ MobileNet V2 เลยนะครับ อันนี้ก็เราก็เหมือนเดิมนะครับ เราก็จะเลือกตัวที่มันแม่นยำมากที่สุดนะครับ แล้วก็เราไม่ได้ มีความกังวลเรื่องทรัพยากรเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะทำบนคอมพิวเตอร์ที่ทรัพยากรมันสูงอยู่แล้วนะครับ ตัวถัดมานะครับก็คือตัว PoseNet นะครับ อันนี้จะเป็นตัวโมเดลสุดท้ายที่เราจะเอามา preview บน Xcode กันนะครับ เราจะเห็นว่าตัว PoseNet เนี่ยมีตัวเลือกให้เรามากกว่า MobileNet V2 กับตัว YOLO V3 นะครับ ก่อนหน้านี้เราจะเห็นว่าเขามีการ concern เรื่อง ประสิทธิภาพ ความแม่นยำ ความเร็วเนาะในการประมวลผล แล้วก็เรื่องทรัพยากรใช่ไหมครับว่า มันถูกออกแบบมาแบบจำกัดตาม ทรัพยากรที่หรือ device ที่เราจะเอาไปใช้งานนะครับ ซึ่งตัวนี้ผมก็มีทำมาให้แล้วนะครับ ตัวการเปรียบเทียบว่าแต่ละตัวเนี่ยมันต่างกันยังไงนะครับ ตัวแรกเนี่ยก็จะมีความแม่นยำที่ปานกลาง ประมวลผลค่อนข้างเร็วนะครับ แล้วก็ใช้ทรัพยากรน้อย ตัวที่2เนี่ยความแม่นยำก็จะปานกลางถึงต่ำนะครับ ก็อาจจะ ไม่ค่อยดีเท่าตัวแรกนะครับ ประมวลผลก็จะเร็วมากนะครับ ทรัพยากรที่ใช้ก็จะน้อยนะครับ ตัวที่3เนี่ยจะเป็นตัวที่แม่นยำเนี่ยสูงที่สุดนะครับ แล้วก็ประมวลผลประมาณปานกลางนะครับ ความเร็ว แล้วก็ตัวนี้จะเป็นตัวที่ใช้ทรัพยากรมากที่สุดนะครับ ตัวสุดท้ายเนี่ยจะเป็นตัวที่ความแม่นยำปานกลางนะครับ การประมวลผลก็เร็วมากเช่นกันนะครับ แล้วก็ทรัพยากรก็จะใช้มากกว่านะครับ ซึ่งตัวนี้เดี๋ยวเราก็จะมาเลือกตัวที่มันดีที่สุดเนาะ ซึ่งตัวที่ดีที่สุดของตัว PoseNet ก็คือจะเป็นตัวนี้นะครับ พอเราเลือกโมเดลและดาวน์โหลดมาไว้บนเครื่องของเราแล้วนะครับ เราก็จะไปทดลองการใช้งานโมเดลเหล่านี้ไป preview หรือว่าไปทดลองศึกษาการทำงานของมันเนี่ยบน Xcode กัน โอเคครับ หลังจากที่เราทำการดาวน์โหลดโมเดลจากเว็บไซต์ของ Apple แล้วนะครับสำหรับตัว CoreML ที่เราจะมาใช้ทดลองกัน ผมก็มีตัว MobileNet V2 ตัว PoseNet MobileNet นะครับ แล้วก็ตัว YOLO V3 นะครับ รวมถึงรูปภาพที่จะเอาไว้สำหรับ Preview เพื่อดูว่าตัวโมเดลเนี่ยมันจะวิเคราะห์ภาพออกมาให้เรามีผลลัพธ์ยังไงบ้างนะครับ ผมก็จะมีรูปที่เป็นObject หรือว่าวัตถุ 2-3 ชิ้น 1 ชิ้นบ้างนะครับ ก็จะมีรูปที่เป็นฟุตบอลนะครับ แล้วก็รองเท้ารวมถึงมีรูปที่มีความซับซ้อนของภาพมากขึ้น มีคนหลายคนอยู่ในภาพ แล้วก็มี วัตถุหรือว่าองค์ประกอบของภาพเนี่ยหลากหลายนะครับ อย่างนี้ก็จะมีเป็นไม้แบด มีลูกแบดนะครับ แล้วก็จะมีภาพที่เป็นเกี่ยวห้องห้องหนึ่งห้องนะครับ ว่าประกอบไปด้วยโซฟา โต๊ะ หน้าโซฟา เก้าอี้ เบาะ รูปภาพนะครับ รวมถึงเราอยากจะ test เรื่องเกี่ยวกับ ภาพที่มีคนยืนหรือว่าโพสท่า หรือว่ามุมองศาของการออกกำลังกายนะครับ หรือว่าเล่นกีฬาอยู่นะครับ ก็จะมีภาพที่มีทั้ง 1 คน แล้วก็ภาพที่มีหลายคนนะครับ เพื่อดูว่าตัว PoseNet ของเราเนี่ยมันสามารถที่จะวิเคราะห์ภาพออกมา และให้ผลลัพธ์ออกมาได้แบบไหนบ้างนะครับ ก่อนอื่นเลยเราก็จะต้อง create ตัว Xcode project ของเราก่อนนะครับ เราก็จะ create เป็นแอปพลิเคชันเหมือนปกติเลยนะครับ ผมจะตั้งชื่อว่า CoreML Demo นะครับ แล้วก็อย่าลืมว่าตัว Interface เนี่ยจะต้องเป็น Swift UI นะครับ ผมจะเลือกเป็นโฟลเดอร์ที่ผมก็ทำตัวCoreML Demo อยู่นะครับ ตรงนี้ทางทุกท่านก็สามารถที่จะเลือกอยู่ใน location ที่เราอยากจะเก็บโปรเจกต์นี้ไว้ได้นะครับ คราวนี้ก่อนอื่นที่ผมจะเริ่มทำอะไรเลยเนี่ย เราอาจจะไม่ได้มาเขียนแอปพลิเคชันกันในวันนี้นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะมาทดลองตัว CoreML ไฟล์ที่เราดาวน์โหลดมาจาก Apple กันนะครับ ซึ่งก็มีอยู่ด้วยกันทั้งหมด 3 ไฟล์ด้วยกันนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวผมจะไปที่หน้าCoreML Demo ก่อน จะได้ไม่โหลดตัว preview หน้าจอแอปขึ้นมานะครับ ผมจะลากตัว 3 ตัวที่เป็นโมเดล 3 ตัวเนี้ยเข้ามาในแอปพลิเคชันของผมนะครับ ก็ drag จากตัวโฟลเดอร์ของเราได้เลยนะครับ ลากยาวลงมาแล้วก็ใส่ลงไปในโฟลเดอร์ CoreML Demo นะครับ ที่อยู่ในเลเวลเดียวกันกับ Content View นะครับ ผมก็จะ drop ลงไปนะครับ แล้วก็ตรงนี้อยากให้ทุกท่านลองดูนะครับว่าเราต้องกด copy item if needed นะครับ แล้วก็ make sure ว่าตัว add to target เนี่ยถูก select อยู่นะครับ หลังจากเรากด finish เนี่ย เราจะเห็นว่ามันมีโมเดลขึ้นมาแล้ว แล้วก็จะมีหน้าตาที่ไอคอนเนี่ยไม่เหมือนกับตัวอื่นเนาะ ของเราจะมีไฟล์ที่เป็น Swift ที่เป็นเหมือนนกสีส้มใช่ไหมครับ ตรงนี้ก็จะมีไอคอนที่เป็น ML สีฟ้านะครับ ถ้าเกิดเรากดไปที่ตัว MobileNet V2 นะครับ เราจะเห็นว่ามันจะมีรายละเอียดนะครับของตัว MobileNet V2 ขึ้นมาให้เราว่าตัวโมเดลเนี้ยมันถูก train หรือว่ามันสร้างมาเพื่อวิเคราะห์อะไรนะครับ เราจะมีตัว description รายละเอียดอยู่ว่าโอเค มันเอาไว้สำหรับที่จะตรวจจับวัตถุในภาพนะครับ โดยที่เขาเนี่ยก็ทำการ training วัตถุที่สามารถที่จะตรวจจับขึ้นมาประมาณ 1,001 categories ขึ้นมานะครับ เราจะเห็นว่าด้านขวามือเนี่ยจะมีตัว class label นะครับที่บอกว่ามันสามารถที่จะวิเคราะห์วัตถุที่อยู่ในภาพเนี่ยอะไรได้บ้างนะครับ อันนี้ก็จะมีอยู่มากมายเลยเป็นพันรายการเลยนะครับ คราวนี้ถ้าเกิดเราอยากจะทดลองใช้ตัวโมเดลนี้นะครับ เพื่อที่จะทดลองว่าเฮ้ยก่อนที่เราจะนำตัวโมเดลที่เราดาวน์โหลดมาจาก Apple Resource เนี่ยมาใช้งานจริงๆในแอปพลิเคชันของเรา ทาง Apple หรือว่าตัว Xcode เองเนี่ยก็สามารถให้เราได้ทดลอง Preview ลองเล่นกับตัวโมเดลก่อนได้นะครับ ซึ่งแท็บที่เราจะลองเล่นกันเนี่ยก็คือจะเป็นแท็บที่เป็น Preview ตรงนี้แท็บที่ 2 นะครับ เราสามารถที่จะ กด Live Preview ได้ มันก็จะเป็นการเปิดกล้องของตัว device ของเรานะครับ ก็คือกล้องบนหน้าจอ MacBook ของเรา หรือว่าบน iMac ของเรานะครับ แล้วเราก็สามารถที่จะเอารูปหรือวัตถุหรือว่าสิ่งที่เรามีอยู่บนโต๊ะมาให้มันลองสแกนดูนะครับ มันก็จะเป็นการวิเคราะห์ภาพแล้วก็บอกว่าเฮ้ยภาพเนี้ยหรือว่าเฟรมหรือวิดีโอที่มันเห็นเนี่ยมีภาพอะไรประกอบไปด้วยนะครับ เราก็สามารถที่จะใช้ Live Preview ดูได้ กรณีนี้ผมจะทดลองด้วยการเอารูปที่ผมมีอยู่ในเครื่องที่เตรียมไว้แล้วนะครับ ได้เอามาลอง Preview ดู ผมก็จะ drag ตัวไฟล์ที่ชื่อว่า CoreML Sample 0 ที่เป็นรูปฟุตบอลกับรองเท้านะครับ drag เขาลงมา พอเรา drag มาปั๊บเนี่ย เราก็จะเห็นว่าตัวโมเดลอ่ะมันก็มีการส่งผลลัพธ์ออกมาให้ด้านล่างนะครับว่าโอเคมันคือ soccer ball นะครับ60% confidence ก็คือเขามั่นใจว่าในภาพนี้มี soccer ball อยู่ประมาณ 60% แล้วก็มีบอกว่าเป็น golf ball นะครับ 6% rugby ball 3% นะครับ ก็จะลดหลั่นความมั่นใจลงไปนะครับ โดยปกติแล้วเราก็จะ take ตัวแรกสุดที่มีความมั่นใจสูงสุดนะครับว่า confidence ประมาณ 60% เนี่ยมั่นใจว่ามันคือภาพของอะไรนะครับ คราวนี้เดี๋ยวลองดูอันอื่นบ้างนะครับ สมมุติถ้าเกิดผมลองใส่ตัว CoreML Sample 2 ลงไปนะครับ สิ่งที่ผมจะได้ออกมาก็เหมือนเดิมครับ ก็จะเป็นตัว confidence เหมือนกันนะครับ ตั้งแต่ 32% ไล่ยาวลงไปจนถึง 1% เลยนะครับ ก็จะบอกว่าอันนี้มันคือ Daybed นะครับ Studio นะครับ แล้วก็มีเป็นเหมือน Puff Comfort เป็นเหมือนเก้าอี้เบาะนุ่มๆนะครับ มี Window Shade นะครับ ซึ่งอันนี้ก็คือจะมีความมั่นใจในผลลัพธ์เนี่ยก็ลดหลั่นลงไปนะครับ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นตัว MobileNet V2 เนาะ ซึ่งอย่างที่ผมได้อธิบายไปในสไลด์ก่อนหน้านี้ ตัว MobileNet V2 เนี่ยจริงๆเขาก็เอาไว้สำหรับจับภาพหรือวัตถุ1วัตถุหรือ 2 วัตถุที่อยู่ในภาพเนี่ยมันอาจจะมีการ train มาประมาณหนึ่งแหละ แต่อาจจะยังไม่ได้ cover ทุกๆอย่างเนาะที่อยู่บนโลกใบนี้นะครับ หรือว่าอยู่ในภาพของเรา คราวนี้เรามาลองดูตัวอีกอันหนึ่งนะครับ ก็คือตัว YOLO V3 กัน ซึ่ง YOLO V3 เนี่ยก็อาจจะดีกว่าตัว MobileNet V2 หน่อยหนึ่งนะครับ แต่อาจจะเห็นในตรงเนี้ยว่า YOLO V3 เนี่ยตัว class level เนี่ยมันมีน้อยกว่าตัว MobileNet V2 เนาะ อันนี้มีอยู่แค่ 80 เองนะครับ ซึ่งตัว YOLO อย่างที่ผมบอกไปเนาะ มันสามารถที่จะ detect หรือว่าตรวจจับวัตถุที่อยู่ในภาพที่เราใส่เข้าไปเนี่ยได้มากกว่า 1 แล้วเขาสามารถที่จะตีกรอบได้ด้วยว่า area ไหนคือวัตถุหรือว่าภาพอะไรนะครับ เดี๋ยวลองไปดูที่ preview กันเลยนะครับ ผมจะลองใส่ตัว CoreML sample 0 ที่เป็นรูปลูกบอลกับรองเท้าไปอีกรอบหนึ่งนะครับ หลังจากที่มันทำการวิเคราะห์เสร็จนะครับ มันก็จะตีกรอบขึ้นมาให้เราดูเลยว่า โอเค ไอ้สิ่งเนี้ยมันคืออะไรนะครับ อย่างกรณีนี้เขาก็มั่นใจ 99% เป็นลูกบอลแน่ๆนะครับ แล้วก็เขาก็อาจจะตรวจจับไม่เจอตัวรองเท้าเนาะเขาอาจจะไม่ได้มีรูปภาพรองเท้าตรงเนี้ยที่ train เอาไว้นะครับ เดี๋ยวลองมาดูรูปถัดไปกัน ก็จะเห็นว่าตรงเนี้ยมี confidence ที่ 100%เลยนะครับว่าที่เขาตีกรอบเนี่ยเป็น person แน่ๆ เราสามารถที่จะคลิกไปที่สี่เหลี่ยมต่างๆได้นะครับ เพื่อดูว่าสิ่งเนี้ยมันคืออะไรเป็นผลลัพธ์ออกมา สมมุติถ้าเกิดผมคลิกไปที่ไม้แบตหรือ racket ตัวเทนนิสตรงนี้นะครับ ก็มันก็จะบอกมาว่าอันเนี้ยคือเทนนิสนะครับ ตัวแบดมินตันนะครับ racket อันนี้ถ้าเกิดเราลองเลื่อนๆดูนะครับ เราก็จะเห็นว่ามันมีรายละเอียดออกมาว่าที่มันวาดตัวสี่เหลี่ยมลงไปในภาพของเราเนี่ยมันคืออะไรบ้าง และ confidence ในแต่ละสี่เหลี่ยมเนี่ยเป็นเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูภาพที่ 3 กันนะครับ เราก็จะเห็นความหลากหลายมากขึ้นนะครับว่ามันสามารถตรวจจับเป็นโซฟาได้ สามารถตรวจจับเป็นตัวกระถางต้นไม้ได้นะครับ ทั้ง 2 จุดเลยนะครับ 3 จุดมีกระถางต้นไม้อยู่ในภาพนะครับ ซึ่งพอเรามีตัว YOLO V3 อย่างเงี้ยอยู่ในแอปพลิเคชันของเรา หมายความว่าเราก็สามารถที่จะตีกรอบ หรือว่าให้ตัว YOLO เนี่ยได้ตรวจจับว่าในภาพของเราเนี่ยมีสิ่งของชิ้นนั้นๆ อยู่ในภาพหรือเปล่า อยู่ใน area ไหนนะครับ แล้วก็หรือว่าเราจะบอกว่าเฮ้ยมันมีภาพกระถางต้นไม้อยู่ทั้งหมดกี่กระถางในภาพของเรานะครับ ก็สามารถแบบสร้างเป็นเกมได้ หรือว่าสร้างเป็นปริศนาค้นหาวัตถุจากภาพก็ได้นะครับ หรือให้ความรู้จากภาพก็ได้นะครับ เรามาลองดูภาพถัดมาดูนะครับ ภาพที่ 4 ภาพที่ 4 ก็ค่อนข้างconfidence สูงเลยนะครับ ว่ามีการตีกรอบที่รูปคนนะครับ เป็น person 100%เลยนะครับ แล้วก็มีตีกรอบที่ตรงสกีนะครับ เป็น 100%เหมือนกันนะครับ ตรงนี้ก็ทำให้เราเห็นว่าตัวรายการตรงเนี้ยที่พอภาพมัน complication ไม่ได้เยอะนะครับ แล้วก็มีภาพที่มันเด่นขึ้นมาอยู่ตรงกลางของภาพ หรือว่าโซนไหนของภาพไม่มี background ที่มันcomplicate หรือว่าซับซ้อนนะครับ มันก็สามารถที่จะตรวจจับได้เกือบๆ 100%เลยนะครับ คราวนี้มาดูตัวสุดท้ายกันบ้างนะครับ ตัว PoseNet สมมุติเราลองมา preview กัน ตัว PoseNet เนี่ยอย่างที่ผมแจ้งไปเนาะว่ามันคือการเช็คหรือตรวจจับวิเคราะห์ภาพที่มีคนหรือ body คนเพื่อที่จะดูว่าโพสท่าของเขาหรือว่าการยกมือยกขาองศาของแกนของร่างกายของคนเนี่ยเป็นยังไงนะครับ ซึ่งสามารถที่จะตรวจจับแล้วก็วาดตัวแกนของคนเนี่ยได้ตั้งแต่ 1 คนจนถึงหลาย ๆ คนเลย เดี๋ยวผมลองภาพที่เป็นภาพชัด ๆ ก่อนนะครับ ที่เป็น 1 คนนะครับ เราก็จะเห็นว่าพอเราใส่ภาพเข้าไป preview ปั๊บเนี่ย ตัวองศาของคนเนี่ยก็เห็นชัดเจนเลยนะครับ เราก็สามารถที่จะทำแอปที่เกี่ยวกับการตรวจจับองศาหรือว่าการเช็คว่าโอเคขาตอนนี้ของภาพของเราเนี่ยอยู่สูงกว่า มือของเราหรือเปล่า หรือว่ามืออยู่องศาตรงไหนของการเต้นการออกกำลังกาย หรือว่าการเช็คว่าเขาออกกำลังกายถูกท่าหรือเปล่า หรือว่าการเต้นของเขาเนี่ยมี องศาที่ ถูกต้องหรือเปล่า หรือว่าเป็นไปตามที่เราอยากจะให้เป็นหรือเปล่า เราก็สามารถดูได้ว่าข้อมือของเขาเนี่ยอยู่ใน position หรือตำแหน่งตรงไหนนะครับ เพราะว่าในแต่ละวงกลมสีขาวเนี่ยที่ตัวโมเดลเนี้ย วิเคราะห์หรือว่าให้ผลลัพธ์เราออกมาเนี่ย มันจะบอกเลยว่าตรงเนี้ยคือมือซ้ายหรือมือขวา ขาซ้ายหรือขาขวา หัวเข่าอยู่ตรงไหน อยู่บนอยู่ล่าง อยู่ซ้ายอยู่ขวาของภาพของแกนอื่นๆ ของวงกลมอื่นๆนะครับ หากเราลองดูนะครับ สมมุติว่าถ้าเกิดเรามีภาพหลายๆคนอยู่ในภาพนะครับ เราก็สามารถที่จะลองใช้หรือลองเล่นภาพหลายๆคนได้ คราวนี้พอเราใส่ภาพที่มีหลายคนเข้าไป เราจะมี option ที่เป็น Single กับ Multiple อยู่ด้านบนนะครับ ซึ่ง Single ก็คือเป็น 1 คนเนาะ ถ้าเกิดหลายคนเราก็จะต้องเลือก Multiple พอเราเลือก Multiple เราก็จะเห็น แกนต่างๆที่เกิดขึ้นของแต่ละคนชัดเจนเลยนะครับ ของคนที่อยู่ภาพหน้าสุดก็จะมีแกนที่ชัด แล้วก็มีการตีแกน มีจริงๆมีตรงโซนของหน้าด้วยนะครับ ว่าหัวอยู่ทางไหนนะครับ แล้วก็ยืดขาทางไหนองศาเป็นยังไงนะครับ ขนานกันหรือเปล่าระหว่างขาสองข้าง รวมถึงด้านหลังที่มีคนอยู่2คนด้วยก็จะเห็นเป็น รูปร่างคนเหมือนกันนะครับ ตรงนี้ก็สามารถที่จะเอาไว้ใช้ตรวจจับได้ว่าโอเคมีคนกี่คนในภาพนะครับ แล้วก็ คนแต่ละคน องศาในการยืนหรือว่าโพสท่าหรือเต้น เป็นในทางเดียวกันหรือเปล่านะครับ ก็สามารถที่จะใช้ตัวPoseNet MobileNet เนี่ยในการตรวจจับหรือว่าในการเหมือนกับว่าให้คะแนนหมู่คณะในการเต้นได้ สมมุติถ้าเกิดมีคนเต้นอยู่ประมาณ 5 คน 6 คนใช่ไหมครับ เราก็สามารถดูได้ว่าทุกคนเนี่ยเต้น ท่าเดียวกันไหม หรือว่าโพสในการเต้นจังหวะ ตาม เพลงเนี่ยเป็นในทางทิศทางเดียวกันไหมนะครับ คราวนี้สมมุติถ้าเกิดผมลองเอาภาพอีกภาพหนึ่งที่เป็นภาพ 1 คนเนาะเข้ามาที่เป็นคนเล่นสกีนะครับ อันนี้มันก็ตรวจจับได้ก็ตรงๆนะครับว่าโอเคก็ตีแกนขึ้นมานะครับ ตรงนี้เราก็สามารถที่จะคำนวณพวกองศา ที่เขาโพสหรือว่าเขาออกแบบท่าในการเล่นกีฬาได้นะครับ ซึ่ง Single กับ Multiple เนี่ยจริงๆลักษณะคล้ายกันเลยนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเรารู้อยู่แล้วว่าภาพของเราเนี่ยเป็นภาพคนหนึ่งคนแน่ๆนะครับ ก็โหมด Single ก็น่าจะเหมาะสมที่สุดกว่าตัว Multiple นะครับ ส่วนตัวที่เป็นคนหลายคนนะครับ ก็ถ้าเรารู้อยู่แล้วหรือเราเจอ ว่าในภาพนี้มีคนอยู่หลายคน เราอาจจะ mix ตัว โมเดลใน 1 แอปพลิเคชันหลายโมเดลก็ได้นะครับ เราอาจจะใช้ตัว YOLO เนี่ยเป็นการ detect ก่อนว่าในภาพเนี่ยมีคนมากกว่า 1 คนหรือเปล่านะครับ ถ้าเกิดเจอว่ามีภาพมากกว่า 1 คน เราก็ใช้ตัว PoseNet เนี่ยในการจับแบบ multiple อีกทีหนึ่งก็ได้เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างนะครับว่าถ้าเราอยากจะเอาโมเดลที่ Apple provide ไว้ หรือว่าในชุมชนนักพัฒนาเนี่ยทั่วโลกเลยที่เขาทำโมเดลขึ้นมา แล้วเอามาทดลองเนี่ย เราก็มี Xcode นะครับ สามารถที่จะเอามาทดลองแล้วก็ preview ผ่าน Xcode เราก็จะเห็นว่า result เบื้องต้นเนี่ยที่เราอยากจะเอามาใช้ต่อหรือเอามาให้เกิดประโยชน์ในแอปพลิเคชันของเราเนี่ย มันสามารถที่จะได้ผลออกมายังไง แล้วเราจะเอาผลตรงนั้นน่ะมาแปลหรือเอามาวิเคราะห์ต่อ หรือเอามาตัดสินใจ เพื่อทำให้แอปพลิเคชันของเรามีประสบการณ์ผู้ใช้งานที่ดีขึ้นยังไงได้บ้างนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคน เราได้เห็นผลลัพธ์การประมวลผลที่ preview บน Xcode มันเจ๋งมากๆเลยใช่ไหมครับ และที่สำคัญมันไม่ยากเลยสำหรับการทดลองเอาโมเดลการเรียนรู้หรือ Machine Learning Model มาใช้กับ CoreML Framework ที่ Apple พัฒนาขึ้นมา และนี่คือทั้งหมดของ session ในครั้งนี้ครับ ใน session ถัดไปจะเป็นภาคต่อการใช้งาน Framework CoreML โดยเราจะลองเขียนโค้ดเพื่อนำโมเดล MobileNet V2 มาใช้ภายในแอปพลิเคชันที่เราพัฒนากันอยู่นะครับ และพบกันครับ สวัสดีครับ